เชื่อมต่อกล้อง Yoosee นะครับ เสียบปลั๊กกล้องนะครับ แล้วรอกล้องทำงาน กดรีเซ็ตกล้องก่อนหนึ่งครั้งนะครับ ปุ่มรีเซ็ตจะอยู่ที่สายนะครับ เปิดฝาออกมาแล้วก็กดรีเซ็ตกล้อง กดค้างไว้จนมีเสียงร้องปี๊บนะครับ พอกล้องมีเสียงร้องปี๊บแล้วก็รอกล้องรีเซ็ตประมาณหนึ่งนาทีนะครับ พอกล้องรีเซ็ตเสร็จแล้วจะมีเสียงร้องดังตุ๊ดๆนะครับ เราก็เชื่อม Wi-Fi สองจุดสี่ เข้าที่มือถือก่อนเราที่มือถือเราก่อนนะครับ เชื่อมกล้องเข้าที่ Wi-Fi สองจุดสี่ เสร็จแล้วก็เปิดแอป Yoosee ขึ้นมาครับ กดบวกเพิ่มกล้องนะครับ กดเพิ่มกล้องด้วยตัวเองครับ เลือกกล้อง Wi-Fi ติ๊กถูก แล้วก็กดขั้นตอนต่อไป เลือกเพิ่มผ่าน Wi-Fi ครับ เสร็จแล้วเชื่อม Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับ ใส่รหัส แล้วก็กดลูกตาเช็ครหัสให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กดขั้นตอนต่อไปครับ แล้วก็กดไปเชื่อมกล้องที่ขึ้นต้นด้วย จี ดับเบิลยู นะครับ เสร็จแล้วก็เชื่อมกล้องเข้าไปที่ เชื่อมมือถือเข้าไปที่กล้องนะครับ กดเชื่อมต่อเข้าไปครับ ตรงนี้รอให้มือถือกับกล้องเชื่อมกันก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ให้รักษาการเชื่อมต่อแบบไม่ใช้ Wi-Fi ไว้ครับ ให้รักษาการเชื่อมต่อแบบไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ จะขึ้นว่าเชื่อมต่อโดยไม่มีอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สลับกลับไปที่ตัวแอปครับ แล้วก็รอกล้องเชื่อมต่อกันครับ
กำลังเชื่อมต่อ รอสักครู่ค่ะ อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อให้กล้องครับ ตั้งชื่อเสร็จแล้วก็กดแน่นอนครับ แล้วก็ตรวจสอบอุปกรณ์ของฉันครับ นะครับ กล้องก็สามารถใช้ได้งานเรียบร้อยครับ สามารถสั่งการผ่านตัวได้แอปได้เลยครับ